สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาพบกับ BeeBlahBlah อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงของการเล่าเรื่องค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะบีติดไว้นะคะ เล่าเรื่องของเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่โดดเดี่ยวที่สุด ซึ่งเป็นนักกรีฑาเดินทนของประเทศจีนค่ะ เธอชื่อหวังลี่ผิง สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเปิดเข้ามานะคะ และอาจจะยังไม่ทันได้ฟังรอบที่แล้วนะคะ ก็ฟังรอบนี้ก่อนเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาดูเป็นเทปนะคะ ก็กลับไปฟังรอบที่แล้วก่อนก็ได้ค่ะ หวังลี่ผิงนะคะ เป็นนักกรีฑาชาวจีนค่ะ ซึ่งได้เหรียญทองโอลิมปิกที่ซิดนีย์ปี 2000 นะคะ และเธอเองนะคะ ก็เป็นคนเดียวในปีนั้นด้วยนะคะ จากทีมกรีฑาจีนที่คว้าเหรียญทองค่ะ บีมีเล่าเรื่องราวของวัยเด็กนะคะเส้นทางสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ ของหวังลี่ผิงมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่เล่านะคะ จบไปแล้วในสนามแข่งขันด้วยนะคะ ว่าหวังลี่ผิงกลายเป็นคนที่คว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนั้นนะคะ กลับมาต่อกันค่ะ ที่ว่ามีการสืบนะคะ ว่าโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะคะ เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นค่ะ ซึ่งก็เพื่อความยุติธรรมนะคะ ก็ต้องมีการสอบถามนะคะ แล้วก็หาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ ซึ่งทางโค้ชเองเนี่ยก็อธิบายไปนะคะ ว่าการที่หวังลี่ผิงได้เหรียญทองเนี่ย มันคือแผนที่พวกเขาวางไว้ค่ะ ส่วนบรรดาชาวเน็ตของจีนนะคะ เขาไม่ค่อยจะเชื่อคำพูดของโค้ชค่ะ แล้วก็ไปขุดหานะคะ หลักฐานมาอ้างอิงค่ะ โค้ชเองก็โดนกล่าวหานะคะว่าบิดเบือนความจริงหรือเปล่า เพราะว่าไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือหลายๆคนค่ะคิดว่าโค้ชเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมกับความสำเร็จของหวังลี่ผิงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดทางคณะกรรมการด้านกรีฑาของจีนเนี่ยก็คือคนที่ได้เหรียญก็จะได้รางวัลใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเชื่อว่ามันคือแผนที่ทางโค้ชแล้วก็ทั้งทีมเนี่ยวางไว้จริงๆว่าจะให้หวังลี่ผิงได้เหรียญทองหรือว่าเป็นแชมป์ เพราะฉะนั้นนะคะในความสำเร็จของหวังลี่ผิงเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้าไปแชร์ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นพวกเงินรางวัลหรืออะไรสารพัดนะคะที่นักกีฬาโอลิมปิกควรจะได้ค่ะ ก็หลังจากการขุดนะคะของบรรดาชาวเน็ตจีนนะคะ แล้วก็บรรดาผู้ support หวังลี่ผิงค่ะ ทางคณะกรรมการค่ะก็ประกาศออกมายอมรับว่าหวังลี่ผิงเนี่ยสำเร็จจริง แล้วก็ความสำเร็จของเธอนะคะ เป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียวค่ะ เธอก็ได้รับรางวัลที่เธอสมควรจะได้ ตอนนั้นนะคะวันที่มารับรางวัลค่ะ แน่นอนว่าไมค์ก็จ่อปากเธอค่ะ นักข่าวนะคะเข้าไปถามว่าเธอจะเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ทำอะไร หวังลี่ผิงค่ะ เนื่องจากเธอดูค่อนข้างจะเงียบอยู่แล้วเนาะ เธอก็ตอบแบบเรียบง่ายนะคะ และดูซื่อๆค่ะ ตามนิสัยของเธอค่ะ คือบ้านเธอน่ะค่อนข้างจะมีฐานะที่ยากจนมาก เธอบอกว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเกษียณแล้วค่ะ เกษียณมาหลายปีแล้วด้วยนะคะ อายุก็ค่อนข้างมาก สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ เงินก้อนนี้เธอจะนำไปใช้จ่ายเพื่อช่วยให้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ประมาณช่วงเดือนสิงหาคมค่ะในปี 2020 นะคะ ก็คือ ย้อนกลับไปสัก 2-3 ปีที่แล้วนี่เองค่ะ มีคนไปสัมภาษณ์หวังลี่ผิงนะคะ ไปติดตามนะคะ อดีตนักกรีฑาชาวจีนนะคะ ผู้เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกค่ะว่า เป็นยังไงบ้างค่ะ ข้อมูลนะคะ ตอนนั้นสื่อจีนก็คือหนานฟังตูชื่อเป้าค่ะ ถามว่าจิตวิญญาณของโอลิมปิกเนี่ย หวังลี่ผิงคิดยังไงกับคำนี้ค่ะ หวังลี่ผิงเนี่ยเขาเป็นคนที่สำหรับส่วนตัวบีแล้วบีมองว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มีความคิดนะคะ ถึงแม้เธอจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดก็ตามค่ะ เธอพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณของโอลิมปิกไว้ว่า ในตอนนี้นะคะ นักกีฬาทั้งหลายเนี่ยกำลังไล่ตามแนวคิด ก็คือเราจะต้องไปให้สูงขึ้น ไวขึ้น แข็งแกร่งขึ้นค่ะ แต่ว่าสำหรับหวังลี่ผิงแล้วนะคะ เธอมองว่าความหมายของจิตวิญญาณแห่งโอลิมปิกที่แท้จริง ก็คือการต่อสู้ที่สูงส่งค่ะ โดยนักกีฬาทั้งหลายเนี่ยต้องใช้ความกล้าหาญ ก็พยายามมากๆ ไม่ย่อท้อเพื่อบรรลุเป้าหมายให้สำเร็จค่ะ และตอนนี้นะคะ เธอเองก็คิดว่าการกีฬาของจีนเนี่ยพัฒนาขึ้นมากแล้ว ผู้คนน่ะเลิกตั้งเป้ามุ่งหวังจะต้องคว้าแต่เหรียญทองเท่านั้นค่ะ เธอก็ยังยกตัวอย่างด้วยนะคะ นักกรีฑาลมกรดของจีน ซึ่งในวินาทีนี้นะคะ ต้องบอกว่าทั้งโลกค่ะ คนที่สนใจด้านกรีฑานะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ ก็อาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้ค่ะ ซูปิ่งเทียน หรือว่าเทพซูค่ะ ซึ่งเทพซูเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้คว้าเหรียญโอลิมปิกเลยสักเหรียญค่ะ แต่ว่าเขานี่แหละสร้างประวัติศาสตร์ไว้ในวงการกรีฑาค่ะ ทุกคนนะคะก็มีการยกย่องชื่นชมเขา สามารถพูดได้เลยค่ะว่าซูปิ่งเทียนหรือเทพซู มีความดังแล้วก็มีอิทธิพลเนี่ยมาก หรือว่าจะมากกว่านักกีฬาทั่วไปที่คว้าเหรียญทองมาได้ด้วยค่ะ และตอนนี้ประเทศจีนที่ก้าวและพัฒนามาไกลมากแล้ว ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปคว้าเหรียญทองในการแข่งขันเท่านั้น เพื่อจะเป็นการเจิ้งหมิง หรือว่าแสดงออกถึงความแข็งแกร่งของประเทศค่ะ ทางเธอแล้วนะคะ คิดว่าตอนนี้ชาวจีนส่วนใหญ่เองเนี่ยที่เป็นผู้ชมแล้วก็เชียร์กีฬา ก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าให้น้ำหนักกับการคว้าเหรียญทองมากเท่าแต่ก่อนแล้วด้วยค่ะ แต่ว่านะคะพวกบรรดาแฟนกีฬาเนี่ยให้น้ำหนักกับความมั่นใจและประสิทธิภาพความสามารถของนักกีฬาในขณะที่แข่งขันมากกว่าค่ะ และมีการถามไปอีกด้วยนะคะว่าการที่เธอนะคะได้แชมป์โอลิมปิกที่ซิดนีย์ในครั้งนั้นน่ะ และก็ได้ฉายาว่าแชมป์โอลิมปิกที่โดดเดี่ยวที่สุดเนี่ย คิดยังไงกับฉายานี้ ทางหวังลี่ผิงเองค่ะเธอตอบกลับมาว่า จริงๆแล้วนะมันก็ไม่ถึงกับเรียกว่าเหงาหรือว่าโดดเดี่ยวขนาดนั้นหรอกค่ะ มันก็จะต้องมีแบบความเสียใจหรือว่าน้อยใจอยู่บ้างแหละที่ตอนเข้าเส้นน่ะได้เหรียญทองโอลิมปิกแต่ก็ไม่ได้มีแบบมีคนเอาธงมายื่นให้หรือว่าแบบมี เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมชาติมากมายแบบมาโห่ร้องยินดีค่ะ แต่ถ้าพูดในฐานะนักกีฬานะโอเคถ้าเป็นนักกีฬาก็จะเสียใจหรือมีความแบบโหวงมีน้อยใจบ้างแต่ไม่เป็นไรค่ะถึงแม้ว่าใครๆจะให้ฉายาเธอว่าเป็นผู้โดดเดี่ยว แต่ หน้าจอทีวีนั้นในตอนนั้นณขณะนั้นมีแสนมีล้านคนค่ะมีผู้ชมมากมายที่อยู่ร่วมกับความสำเร็จในวินาทีนั้นของเธอค่ะ และไม่ว่าใครนะคะจะพูดหรือให้ฉายาหรือว่าคิดกับหวังลี่ผิงยังไงค่ะ คำตอบของเธอนะคะก็น่าจะเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ยืนยันได้ว่า ความโดดเดี่ยวนะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตในครั้งนั้นซิดนีย์นะคะ 2000 เนี่ย ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายต่อชีวิตเธออีกต่อไปค่ะ ไม่ว่าใครนะคะจะบอกว่าหวังลี่ผิงเนี่ยโชคดีหรือว่าส้มหล่น ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิก แต่ว่าเพื่อนๆคะโดยเฉพาะนักกีฬาเนาะเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนรู้ค่ะว่ามันไม่มีฟลุก ความโชคดีนั้นค่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะของความพยายามอย่างหนัก เพราะเชื่อเหลือเกินค่ะว่านักกีฬาทุกคนเนี่ยต้องซ้อมและทุ่มเทสุดกายใจมาตลอดเพื่อเข้าแข่งขัน และในวันนั้นหวังลี่ผิงก็คือผู้เล่นที่ดีที่สุดค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะหวังลี่ผิงเนี่ยเขาแขวนรองเท้านะคะไปตั้ง10กว่าปีแล้วล่ะค่ะ และเธอก็ผันตัวมาเป็นนักลงทุนและก็มีการลงทุนในด้านกีฬาด้วยค่ะ การที่เธอเนี่ยถอนตัวจากการเป็นนักกีฬาอาชีพก็ไม่ได้ทำให้สีสันหรือว่าพลังชีวิตของเธอเนี่ยลดลงไปนะคะ และนี่ก็น่าจะมาจากนิสัยอย่างหนึ่งค่ะ คือเป็นนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กก็คือ การที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวของหวังลี่ผิงนะคะเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกที่โดดเดี่ยวที่สุด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะชอบแล้วก็สนุกนะคะกับเรื่องราวนะคะและอยากให้บีนะคะเอาเรื่องอะไรนะคะมาคุยกันซึ่งบีขอย้อนอีกทีนึงว่าเรื่องนี้นะคะเป็นมาจากบทความค่ะที่บีเขียนเองเนาะเสี่ยวหลินค่ะบีเขียนให้กับทาง TACU นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ audiobook ที่ก่อนหน้านี้บีเคยคุยไว้แล้วว่าบีจะทำเนี่ยก็เลยมาเป็นในรูปแบบนี้ก่อนค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจหรือว่ามีหนังสืออะไรอยากจะแนะนำนะคะหรือว่าเป็นเรื่องพูดก็ได้นะคะ มีคอมเมนต์อะไรนะคะก็สามารถทักทายแล้วก็ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ บีหวังว่าเรื่องราวของหวังลี่ผิงเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องราวที่เป็น แรงบันดาลใจนะคะหรือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่เพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าโอเคในวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของเราอะแต่เราก็ได้พยายามแล้วและสักวันหนึ่งนะคะเราโอกาสนะคะก็อาจจะมาถึงมือเราก็ได้นะคะขอเพียงแค่เราไม่ยอมแพ้ค่ะ ก็ปิดท้ายกันไปนะคะแล้วก็ขอฝากไว้ว่าภาษาจีนนะคะมันมาจากประโยคค่ะที่ ในเพลงของวงอู่เย่เทียนค่ะที่บีชอบมากๆเลยก็คือจิ้วส่วนชื่อว่างปู้เหนิงเจียว่าง ถึงจะพลาดหวัง ก็อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ ขอให้เราเป็นพลังใจนะคะเป็นพลังบวกให้กันและกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ